สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับช่องเรื่องหลอนคนกับผีอีกแล้วครับครับ ก็วันนี้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับป่าอาถรรพ์อีกแล้วครับ ก็วันนี้ จะมาเรื่องเล่า เกี่ยวกับ ป่าอาถรรพ์ คนส่วนน้อยที่จะเข้าไปดูนะครับผม เข้าไปนั่งล่าสัตว์ ก็ชื่อว่า คืนนั่งห้าง ป่าอาถรรพ์เขาแก้วครับผม ก็ เรื่องราว ของพรานเสริมและ พรานน้อยจะเป็นยังไง ไปติดตาม รับฟัง ว่าจะพลิกผันยังไง หรือว่าจะ เกิดเหตุการณ์ ที่ไม่คาดคิด จะเป็นยังไง ไปรับชมได้เลยครับผม
เวลาเย็นวันหนึ่งก่อนออกเดินทางเข้าป่า เสียงลมพัดกรูมาจากยอดเขา ไล่ใบไม้ให้สั่นไหวดังเสียดแซ่ราวกระซิบของใครบางคนที่มองไม่เห็น หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ตั้งอยู่ไม่ไกลจากเขาแก้ว ที่คนเฒ่าคนแก่ร่ำลือว่า ใครเข้าไป ไม่ใช่ทุกคนจะได้กลับออกมา พรานเสริมกำลังนั่งจิบชาที่หน้าบ้านไม้เก่า กับชายชราผู้หนึ่งนามตาอ่อน คนเฒ่าที่เคยเป็นพรานเมื่อสี่สิบปีก่อน แต่เลิกเข้าป่าหลังจากเหตุการณ์บางอย่าง ตาอ่อนถามเสียงแหบต่ำ เอ็งจะขึ้นเขาแก้วจริงเหรอเสริม ข้าพูดไว้เลย ถ้าเอ็งได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะกลางคืน อย่าขยับอย่าตอบอย่าหันไปมอง พรานเสริมหัวเราะเบาๆพลางจิบชา ตาอ่อนยังกลัวอะไรผีอีกหรือ ผมเดินป่ามาทั่วอุษาคเนย์ ยังไม่เคยเจอที่ไหนหลอนเท่าที่คนเล่ากันหรอก ตาอ่อนพูดเสียงต่ำลงพร้อมมองตรงเข้าไปในตาเสริม มันไม่ใช่แค่ผี มันคือของเขา ป่าเขาแก้วมันไม่เหมือนป่าที่เอ็งเคยไป แสงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำ ทาบทับยอดไม้เป็นเงาดำ ตาอ่อนลุกขึ้นช้าๆ ก่อนเดินกลับเข้าบ้านโดยไม่พูดอะไรต่อ ทิ้งให้พรานเสริมนั่งครุ่นคิดอยู่กับชา ที่รสชาติเริ่มจะขมขึ้นเรื่อยๆ ข้างหูของเสริม มีเสียงลมพัดแผ่วเบา แต่ในเสียงลมนั้น เขารู้สึกเหมือนมีเสียงหัวเราะเบาๆ ของผู้หญิงปะปนอยู่ เช้าตรู่แดดอ่อนๆ กำลังไล่ไอน้ำหมอกออกจากผืนป่า พรานเสริมสะพายปืนลูกซอง สวมหมวกปีกกว้าง เดินนำเด็กหนุ่มชื่อน้อย เข้าแนวป่าทึบเขาแก้ว ที่ซึ่งแม้แต่แสงแดดก็ยังแทบไม่กล้าส่อง น้อยเป็นเด็กหนุ่มอายุราวสิบแปดหน้าใส ยังไม่เคยเข้าเดินป่าลึกขนาดนี้มาก่อน เสียงนกเงียบผิดปกติ ไม่มีแม้แต่เสียงจิ้งหรีดหรือจักจั่น ทั้งที่เวลาเช้าน่าจะครึกครื้น น้อย กระซิบ พี่เสริม ทำไมเงียบจังครับ ป่านี้ไม่มีนกเลยเหรอ พรานเสริมนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบเบาๆ มี แต่